ช่วง Auto Feature วันนี้นะครับผมจะอยู่กับรถยนต์ไฮบริด2คันนะครับนั่นก็คือ Toyota Camry นะครับ Toyota Camry เนี่ยเป็นเรียกว่ามาในตลาดก่อนเป็นรายแรกเลยนะครับสำหรับไฮบริดแล้วก็ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองรู้จักกับไฮบริดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับแล้วก็มาล่าสุดนะครับ Honda Accord ก็เปิดตัว Accord รุ่นไฮบริดนะครับหลังจากที่เปิดตัวรุ่นธรรมดามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็เอาไฮบริดมาเสริมตลาด ก็เท่ากับว่ารถระดับกลางรถระดับนี้นะครับก็จะมี2คันด้วยกันที่เป็นระบบไฮบริดนะก็เป็นคู่แข่งกันโดยตรง แล้วก็เป็นคู่แข่งกัน ในการนำไฮบริดเข้ามาเปิดในตลาดนี้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเราจะไปดูกันว่า 2 คันนี้เนี่ยมีระบบไฮบริดเป็นยังไงกันบ้าง และขับกันเป็นยังไงนะครับแต่ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับวันนี้ผมอยู่กับบรรณาธิการของนิตยสาร Auto Bild Thailand ด้วยครับคุณเอกชัยขำธนิตครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ได้โอกาสมาคุยกันเรื่องของไฮบริดนะเทคโนโลยีใหม่ๆครับทั้ง 2คันนี้ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งกันโดยตรงนะคุณเอกชัย
ครับ ครับอ่ะครับ อืม โอ้แน่นอนฮะตั้งแต่รุ่นปกติธรรมดาก็แข่งกันมาตลอดอยู่แล้วฮะ
ครับ ใช่ใช่
แล้วยิ่งมาพอคัมรี่มีไฮบริดอันนี้ก็ตามมาทันที
Accord ก็ มีไฮบริดตามเขาด้วยแต่ว่า
ใช่ครับ
Camry นี่เขามาก่อนเลยนะฮะ
ครับถือตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสองของเขาได้มั้งฮะ
ครับเป็น generation ที่2ละ
ครับครับ
นะของ Camry นี่จะเป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์2,400ฮะ ครับ
2,400 นะบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า
บวกกับมอเตอร์ครับก็ทำให้รวมกันได้ทั้งหมด205แรงม้า
ครับ 205แรงม้านะฮะ
ครับกับเกียร์เขาเรียกเกียร์ CVT ไฟฟ้า
ครับไฟฟ้าฮะฮะ
ครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกัน
วันนี้ก็เหมือนกัน
Accord ก็แต่ว่าใช้ Accord จะใช้เครื่องเล็กกว่าใช้เครื่องยนต์แค่2,000
Accord เป็นเครื่องยนต์2,000
ครับ ครับแล้วก็เกียร์ก็เหมือนกันก็รวมมอเตอร์ก็ทั้งหมด199แรงม้า
ครับ
ก็ด้อยกันนิดหนึ่ง
แล้วฮะไอตัว
นะฮะ
Accord นี่เครื่องยนต์เขาเนี่ย
อือฮึ
ใช้น้ำมันได้ถึง
E20 ครับ
E20 นะฮะ
ครับแต่ถ้าตัวปกติจะใช้
ครับ ถ้าตัวปกติใช้ได้ถึง E85
ถูกต้องครับ
อ๋อแต่ว่าที่ใช้เครื่อง 2,000 แต่ไฮบริดเนี่ย
ครับเพราะว่าให้มันใช้งานได้ครับ
ได้ E20
ครับ ให้ลงตัวกับระบบไฮบริด
ครับ แล้วก็ไปบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
รวมกันแล้วอันนี้กี่แรงม้า
199แรงม้า
199แรงม้าโหหย่อนกัน
ครับ นิดหนึ่ง
นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับก็ประมาณ6
ฮะ ประมาณ6เท่านั้นเองนะฮะเป็นไงครับในเรื่องของสมาร์ทต้องบอกว่าต้องถามถึงตัวใหม่ก่อนตัวนี้นี่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยอยู่แล้ว
อื ม ครับ
กับบุคลิกของ Camry นะฮะที่ ยังขับเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวล
อื
นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์กลไกเขาก็กระฉับกระเฉงดีนะฮะ
ม ครับอันนั้นก็
ครับทีนี้ต้องถามคุณเอกชัยถึง Accord เนี่ยเป็นไงบ้างฮะ
Accord ที่คือตามปกติตอนที่ขับตัวปกตินี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะอันนี้พอมาขับตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันดีขึ้น
ครับ แล้วฮะ
ครับ
ในเรื่องของสมรรถนะ
คือ เรื่องของสมรรถนะเพราะว่าหนึ่งเราได้มอเตอร์เข้ามาช่วย
โอ้ครับ
โอ้โหแล้วก็ไอ้มอเตอร์ตัวเนี้ยทำงานที่ล้อหน้าคู่เลยนะฮะคือสามารถที่จะแบบช่วยฉุด
แล้วฮะ
ไปข้างหน้าแล้วก็ช่วยเบรกอีก มันก็เลยยิ่งทำให้ทุกอย่างค่อนข้างที่จะแบบสมบูรณ์
อ๋อ ครับ
ในการขับขี่โดยเฉพาะเรื่องของอัตราเร่งต้องบอกว่าเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยทันที
กลับมาในเรื่องของการขับขี่สำหรับ
ครับ
Camry เนี่ย
อืมอืม
เราจะได้ความรู้สึกที่ เรียกว่าแหมถ้านั่งหลังเนี่ยสบายมากๆนะความนุ่มนวล
กว้าง
ของเขาเนี่ยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ความ พวงมาลัยอะไรต่างๆนี้ก็ยังนุ่มนวล
ก็ยัง รวมอยู่ฮะก็เป็นรถที่
ถ้าจะเปรียบเทียบสองคันผมว่า Accord นี้Camry เนี่ยจะรู้สึกให้ความนุ่มนวลมากกว่า
จะดูฮะให้นมความสบายกว่าแต่ถ้าเอาแบบอารมณ์สปอร์ตก็ต้องมาคันนี้
ฮะ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับ
ครับ ก็บอกว่า ถ้าวันนี้เราขับแบบเอาจริงเอาจังหน่อยนะฮะผมว่ามันไม่แพ้อีโคคาร์เลยนะ
ครับ อย่างนั้นเลยนะอีโคคาร์นี่
ดี ก็ระดับ20
กฎของเขานี่20 กิโลลิตรนะฮะ
ใช่ฮะใช่ครับ
ครับครับเราก็รู้สึกว่าตัวเลขนี้ก็ประมาณ 18
อยู่ประมาณนี้ประมาณ 18
กว่า ก็ใกล้เคียงกันนะฮะ
ก็ถือว่าโอเคนะขับแบบนี้ความเร็วระดับนี้
ครับแต่ว่าเขาสามารถทำได้ถึงขนาดอีโคคาร์เลยนะ
ทำได้ฮะทำได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลารถติดต่างๆพวกนี้เขาก็จะปรับโหมดไปใช้เป็นไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะตัดเครื่องยนต์ก็คือไม่ได้ใช้น้ำมันเลย
โอ้ยิ่ง ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็เวลาวิ่งถ้าเกิดวิ่งสม่ำเสมอในบางจังหวะก็จะปรับมาใช้โหมดของไฟฟ้าด้วยเหมือนกัน
ก็ ใช่ฮะ ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มาช่วยประหยัดกระเป๋าตังค์เราได้เยอะมากครับ
ครับ ครับ ครับเอาละครับขอบคุณคุณเอกชัยนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวของไฮบริดเทคโนโลยีใหม่ๆของรถยนต์ทั้ง
ครับ ครับ
Toyota Camry แล้วก็ Honda Accord ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมครับส่วนจะเลือกแบบไหนรู้สึกว่ามันจะมีบุคลิกของตัวเองอยู่นะสำหรับรถคันนี้นั่นก็คือบุคลิกที่ตรงกับท่านผู้ชมครับ